มีสองไอหนึ่งมาเบากันข้าวหนึ่งสองไอ้นั่งหนึ่งกับมาอ่านหนังสือสู้กันฟัง
ค่ะ
ซุ่มหนึ่งกับฟอนอ้อมกองไฟ
ค่ะ
สุดท้ายก็จบพอดี
ม่วนบักคัก
ขอบบุญขอบคุณ
ค่ะ
พี่น้องลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนบ้านเหล่าตามาอุดมชัยทำความเคารพท่านประธานกอง ต้อง ลุกลุก เชิญนั่งครับ เชิญนั่งครับ โอ้ โรงเรียนบ้านโศกพระราชตอนนี้
พี่น้องลูกเสือโปรดยืนขึ้น
ลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดโปรดยืนขึ้น ยกเว้นเหล่าตามานะครับ เชิญครับ
แล้วกล่าวคำชมเชยให้กับหมู่ที่แสดงพร้อมกันสามครั้งด้วยคำว่า
ว่า
Very good
เนี่ยหนึ่งสองสาม
Very good
very good very good very good โอ้ยมาตรฐาน
สุดยอดมากคอยมากมากภาษาอังกฤษ
โรงเรียนบ้านเราตามาอุดมชัย stand up เนี่ยเขาต้องเว้าเป็นภาษาอังกฤษ
Stand up please ตัว
ลุกขึ้นยืนคล่องง่อง
ยืนหมดทุกคน
มือขวาทำมือซ้ายยืดกายให้ตรงเพื่อนเขาชมเชยว่า very good ให้เราตอบดังๆพร้อมกันให้ได้ยินอย่างทั่วถึงข้างเดียวว่าหนึ่งสองสาม นี่
Thank you
พออยู่นี่ตัวเดียวบอกแห้งก่อน
เออห้องเอาจนมาเนาะ thank you พนักคู่ว่า เจ้าขึ้นเบิ่งเอาโลด
Thank you แปลว่าหยังเจ้าหูวะ
แปลว่าอหย่างละเฮ้อ
Thank you ว่าแปลว่าขอบบุญขอบคุณพี่น้องลูกเสือนานารีสุภูสกลที่มาชมการแสดงมื้อนี้การแสดงชุดนี้ก็ซุ่มซ้อมมาหลายเดือนเพื่อจะพี่น้องในเบื้องยางมีความสุขความเจริญว่าท่าน
นาดนาที เออ ค่ะ เนี่ยคำว่า thank you นะโอ้ยข่อยกับครูภาษาอังกฤษค่ะข่อยมักค่ะภาษาอังกฤษข่อย
ได้ทุกคำ
ได้ทุกคำได้ทุกภาษา
บักม่วง
mango
โอ้
คิดคิดเออ
บักพร้าว
coconut
หอย
cherry
เออ กินได้หลายเป็นตำปลานะ
เออ ได้บทสุภาษาละข่อย
ประเทศภาษานี่ ภาษาญี่ปุ่นขี้ไล่ที่สุด
ไปอย่างคือวางสั่น
เพราะว่าเคยไปประเทศญี่ปุ่นนี่เด็กน้อยเยาวชนผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยว่าไง
จุ๋ยเขาน่ารักคืออย่างนี้เด้อญี่ปุ่นน่ะ
คอยลงเคียงบินไปซุ้มพนักงานต้อนรับเป็นผู้แสบผู้สาวมายืนข้างๆตั้งแถวเนี่ย
ค่ะ ตั้งแถว
ย่างกายผู้ใดเขาก็ว่าไงเหมือนทุกคนไหม
อ๋อจะไหนคือวางสั่นจะฟังเขาออกกันติ
เอ้าเขาว่าย่างกายปุ๊บก็ฮิกุโตะพอนะ
<laughs> มันเป็นคำทักทายเขา
คอยก็ว่าแม่เขาบอกเซ่คอยเขาก็บอกขึ้นกันละคอยอ่ะ
เจ้าเฮ็ดจังไหนบัดน่ะ
หำกูก็โต
<laughs> พ่อแม่เจะได้เมียญี่ปุ่นหอดสมือนี่แล้วเนาะ
อายิโนโมโตหมดขึ้นละคอย
เออ <laughs>
บอกมาหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ก่อนที่จะไปชมชุดการแสดงต่อไปเดี๋ยวจะให้คุณครูรัตตี้มาพาพวกเราสนุกสนานสักสองร้อยผลงานเพลงเชิญครับ
ปาดมาหลาย
<laughs> สวัสดีน้องๆทุกคนครับ สวัสดีครับ เอ้าทีนี้จะให้น้องๆทุกคนจับคู่กัน จับคู่กันแล้วก็หันหน้าก็หาคู่ตัวเอง
จับคู่นั่งอยู่เก้าอี้ตัวเองนะลูก
ใครก็ได้
นั่งอยู่เก้าอี้นะคะ
ใช่ครับใครก็ได้ ใครก็ได้
ค่ะ
เออใครก็ได้ หันหน้าเข้าหาคู่ตัวเอง ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง จับมือเพื่อนที่เป็นคู่ของเราชูขึ้นครับ ชูขึ้นครับชูขึ้นโอเคแสดงว่าเรามีคู่เออใครไม่มีคู่รีบหาคู่ บ่แมนว่าเป็นผู้เสียผู้สาวกันเด้ อ้าวทีนี้เอามือลง ทีนี้ปรบมือดังๆ ดังกว่านี้อีกดังกว่านี้อีก
ดัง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 
ทีนี้ถ้าบอกว่าปรบไปด้านซ้ายให้เอามือซ้ายของเราเอาข้างหนึ่งนะครับไปปรบกับมือซ้ายเพื่อนของเราปรบไปด้านซ้ายเอาทำปรบไปด้านซ้าย
ปรบไปด้านซ้าย
ทีนี้ถ้าบอกว่าย้ายมาด้านขวาเอามือขวาของเรา
ย้ายมาด้านขวา
เพื่อนอ่ะ ย้ายมาด้านขวา ทีนี้ถ้าบอกว่าหุนลาหุนลาให้เราหมุนมือเอาหุนลาหุนลา แล้ว ก็มาตบแปะเอามือสองข้างของเราไปตบกับมือเพื่อนตบแปะตบแปะตบแปะแล้วก็มาหมุนมือหมุนขึ้นข้างบนหมุนลงข้างล่าง
หมุนขึ้นข้างบนหมุนลงข้างล่าง
หมุนไว้ด้านหลัง ทีนี้จะให้เป่ายิงฉุบกันแต่ว่าถ้าใครเป่าแพ้จะต้องเต้นท่าหมีแพนด้า
โอ้โห ค่ะ
น้องๆเคยเต้นท่าหมีแพนด้าไหมครับ
ไม่เคย
เคยไหม ไม่เคยเดี๋ยววันนี้น้องๆจะได้เห็นท่าหมีแพนด้า อ้าวดูว่าท่าหมีแพนด้าเต้นยังไงดูอาจารย์ชนอ้าว
no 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 อย่าค่ะลูกสาว ลูกสาวของแม่อย่าทำร้ายแม่แบบนั้นค่ะอ้าวเราจะมาดูท่าหมีแพนด้านะคะวันนี้ขอขอบคุณพรีเซนเตอร์จากสวนสัตว์เขาเขียวนะคะ ถ้า ลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดท่านไหนทำผิดหรือแพ้จะได้เต้นท่าดังต่อไปนี้ ยกมือซ้ายยกมือขวาก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวายืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า สุดยอดค่ะ
อ้าวทีนี้ลองดูลองดูหันหน้าเข้าหาคู่ตัวเองหันหน้าเข้าหาคู่ตัวเอง ลองดูลองดู ปรบมือดังๆปรบมือดังๆปรบไปด้านซ้าย
ๆดัง
แล้วย้ายมาด้านขวา หุนลาหุนลา แล้วก็มาตบแปะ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 แล้วก็มาหมุนมือหมุนขึ้นข้างบนแล้วหมุนลงข้างล่างหมุนขึ้นข้างบนแล้วหมุนลงข้างล่างหมุนไว้ด้านหลังเอาพร้อมแล้วก็เป่าเยิงชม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  เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
จังว่าไผแพ้ไผชนะล่ะ
ขอย่านยานมันแข่งกันนี่เด้อ
เออ
เอ้าใครเป่าแพ้ยกมือขึ้น ไหนไหนอยากดูคนเป่าแพ้ เอาฟังปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง ไม่มีการเป่าเสมอ
ค่ะ
เอ้าไหนใครเป่าแพ้ยกมือขึ้น รอบนี้ถือว่าสาธิตแล้วกัน
โอ้
ยกให้ยกให้ แต่ว่ารอบต่อไปนี่เอาอีหลี
ค่ะ
เอาอีหลีอีหลีเอาคนที่แพ้ต้องลุกขึ้น ดังๆปรบมือดังๆปรบไปด้านซ้าย แล้วย้ายมาด้านขวา หุนลาหุนลา แล้วก็มาตบแปะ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 แล้วก็มาหมุนมือหมุนขึ้นข้างบนแล้วหมุนลงข้างล่างหมุนขึ้นข้างบนแล้วหมุนลงข้างล่างหมุนไว้ด้านหลัง แล้วก็เป่าเย้งชบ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  เอ่อคือเหมือนสาใจแห้งเนาะ คนที่แพ้ขอให้ลุกขึ้นยืน คนที่แพ้ขอให้ลุกขึ้นยืน เอาลุกขึ้นยืนคนที่แพ้ หมีแพนด้าถ้าเตรียมยกมือซ้ายยกมือขวา ก้าวเท้าขวายืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า กลับเข้าหาคู่ตัวเองอย่างรวดเร็ว เราแค้นนี้เราต้องเอาคืนโอ้ยหักคักคักคักเก้าอี้ อ้าวหันหน้าก็หาคู่ตัวเอง ปรบมือดังๆปรบมือดังๆปรบไปด้านซ้าย แล้วย้ายมาด้านขวา หุนลาหุนลา แล้วก็มาตบแปะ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 แล้วก็มาหมุนมือหมุนขึ้นข้างบนแล้วหมุนลงข้างล่างหมุนขึ้นข้างบนหมุนลงข้างล่างหมุนไว้ด้านหลัง แล้วก็เป่าเย้งชบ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  คนที่แพ้ขอให้ลุกขึ้นยืนคนที่แพ้ขอให้ลุกขึ้นยืนคนที่แพ้ขอให้ลุกขึ้นยืน หมีแพนด้าถ้าเตรียมยกมือซ้ายยกมือขวาก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวายืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า ไหนใครออกมาเต้นทั้งสองครั้งเลยยกมือขึ้น ปาดส่งตัวแทนมาเต้นตีตั้งไหน เอาไหมเราจะให้คนที่ไม่เคยออกมาเต้นมาเต้นให้ได้
ค่ะ
ลองดู ปรบมือดังๆปรบมือดังๆปรบไปด้านซ้าย
ซ้าย
แล้วย้ายมาด้านขวา หุนลาหุนลา แล้วก็มาตบแปะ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 แล้วก็มาหมุนมือหมุนขึ้นข้างบนแล้วหมุนลงข้างล่างหมุนขึ้นข้างบนหมุนลงข้างล่างหมุนไว้ด้านหลัง แล้วก็มาตบแปะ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 แล้วก็มาหมุนมือ
หมุนขึ้นข้างบน
หมุนลงข้างล่างหมุนขึ้นข้างบนหมุนลงข้างล่างหมุนไว้ด้านหลัง แล้วก็เป่ายิงชบ ชบ ชบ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  คนชนะขอให้ลุกขึ้นยืน คนชนะขอให้ลุกขึ้นยืน ทีนี้เราจะไม่เอาคนแพ้แล้วเราจะเอาคนชนะ เออ
คนชนะให้ลุกขึ้นยืนค่ะใครที่ชนะเมื่อกี้ลุกขึ้น
<laughs> อ้าวคนชนะขอให้ลุกขึ้นยืน
ค่ะทีนี้คนชนะเราก็จะมอบรางวัลให้เป็นรางวัลใหม่อะค่ะไม่ให้เต้นหมีแพนด้าแล้วเราจะให้เต้นเพียงลิงโกสุมว้า อ้าวคนชนะดูท่าเพลงลิงนะคะเพลงลิงก็จะมีท่าดังต่อไปนี้ ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ย่อตัวหมุนไปรอบๆลดมือซ้ายแล้วก็ลดมือขวาส่ายหน้าไปมาแล้วเอามือตีกันชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงป้องปลองปลองป้องชึง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
เอ้าอ้าวพระได้เต้นอยู่ขึ้นยาเข้าไปเหล่ามั่นซ้อมมือเสือเด้ เอาคนชนะขอให้ลุกขึ้นยืน คนชนะขอให้ลุกขึ้นยืน ลิงก็สุ่มท่าเตรียม ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ย่อตัวหมุนไปรอบๆลดมือซ้ายแล้วก็ลดมือขวาส่ายหน้าไปมาแล้วเอามือตีกันชึงชึงป๊อปชึงชึงชึงป๊อปชึงชึงชึงป๊อปชึงปลองปลองปลองปองชึง เกือบตายป่ะเนี่ย แก้ตัวไหมฮะแก้ตัวไหมแก้ตัวเนาะ เอาเราจะให้แก้ตัวอีกหนึ่งรอบ หันหน้ามาคู่ตัวเอง รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายเออให้แก้ตัวปรบมือดังๆปรบมือดังๆปรบไปด้านซ้าย แล้วย้ายมาด้านขวา หุนลาหุนลา แล้วก็มาตบแปะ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 แล้วก็มาหมุนมือหมุนขึ้นข้างบนหมุนลงข้างล่างหมุนขึ้นข้างบนแล้วหมุนลงข้างล่างหมุนไว้ด้านหลัง แล้วก็เป่าเย้งชบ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  ทั้งสองคนขอให้ลุกขึ้นยืน
ทั้งสองคนขอให้ลุกขึ้นยืน
เราให้ทุกคนเต้นทั้งสองเพลง
ทุกคนยืนทุกคน
เอาทุกคนลุกขึ้นยืน
ทุกคน
เราจะไม่เอาเปรียบเพื่อนนะครับ
เอาโรงเรียนไหนยืนหมดทุกคนยืนหมดทุกคนยืน
อ่ะพอต้องมาไก่ไฟก็ได้ดอกละ มันจีดาดเอา เอ้า เราจะเต้นทั้งสองเพลงเลย ถ้าพร้อมแล้วก็คือขอยจีถือรุ่มตีนี่แหละ เป็นตายานครับ
ถ้าพร้อมแล้วหมีแพนด้าก่อนนะคะหนึ่งสองสาม
ยกมือซ้ายยกมือขวาก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวายืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลง
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า
ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ย่อตัวหมุนไปรอบๆลดมือซ้ายแล้วก็ลดมือขวาสายหน้าไปมาแล้วเอามือตีกันชึงชึงโปโปชึงชึงชึงโปโปชึงชึงชึงโปโปชึงปลอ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 งชึงสุดยอดมากเลยปรบมือกับตัวเองทุกคนครับ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนในแต่นอนตะแกงยามเมื่อแรงฟันวานจะมีชายใดอภัยเดต้องการจะมีชายใดอภัยเดต้องการหมายปองน้องนั้นแม้ต้องการจะคอย โอ้มักมวนครับพี่น้อง
ค่ะมักมวน
นกข้าบะเขียบมาฝาก อยากให้ลิงได้กิน แต่บะเขียบตกดิน ลิงจึงไม่ได้กินบะเขียบ
เช็ควันเช็คเช็คเค้ก
อย่าบอกน้ำเนี่ยไม่ว่าดังบันไดวะ การแสดงผ่านไปแล้วสองชุดการแสดงนะครับเวลาก็อยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมณขณะนี้เพิ่งสามสองทุ่มฝ่าๆแต่นั้นเองนะครับ ก็ไม่นานวันนี้เราจะไม่นอนดึกกัน เกินสี่ทุ่มนะครับนะปล่อยตะเวนหลายกับบ่ได้นอน ยากน้ำซื้อขนม
ค่ะ
ขนมซื้อไปแล้วก็ให้กินอยู่ข้างนอก พอลองคนกินปุ๊บถิ่มไว้ข้างเจ้าของย่ามมื้อเช้ามาแบบว่าหมดจ๋อหู
หมดจอหูให้
เออ
เออ
หัวจักบอกว่าขนมมันแล้วรอหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับกิจกรรมการต่อไปท่านประธานจะได้เสี่ยงทายจับฉลากชุดการแสดงเป็นชุดที่สามครับ
ตะละหลุมบุมบุมมอแม่เนื้อนุ่มบัวบานตะละหลุมบุมบุมมอแม่เนื้อนุ่มบัวบานพี่นอนลำพึงคิดถึงเธอมานานพี่นอนลำพึงคิดถึงเธอมานานโอ้แม่ตาหวานอย่าทำให้ฉันงวยงง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ออกตัวแห้งอยู่นี่ไปใส่หลัง
ว่ามันไปเปลี่ยนส่งสิ
เฮียว่าเดี๋ยวนี้คะแนนนำไปทางคนได้ซุ้มส่งเขียวสามสี่คนยงหันได้แล้วเนี่ยสีได้เงินสามพันน่ะ
ค่ะ
ไอ้ส่งในไล่นี่สงสัยพ่อไหวแล้ว พาน้องไปให้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอยอยากรู้ว่าเป็นโรคอีอย่างนี้คือท่าแป้งขาวหมดทุกคนป่ะ
เอาผู้สาวเขากระทาแป้งอะไร
โอ้ย
อืม
ไงกุบ
เป็นธรรมดา การแสดงชุดถัดไปได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากพี่น้อง โรงเรียนบ้าน
บ้าน
หนองคูขาดครับ
โอ้โห โรงเรียนบ้านหนองคูขาด
โรงเรียนหนองคูขาดจะใส่เนาะโอ้
มีหอดสุดเจ้าบ้าวะ
จะฟ้าพอเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนทำความเคารพในแถวตัวเองก่อนนะคะ
ได้มันลุกโบโบเบเบ้จะเป็นนั่นครับ ทำความเคารพท่านประธาน หนองคูขาดกองต้อง ลุกไหมลาลุกน้ำกันบ้านเฮ้าเออพร้อมเพียงเฮียงหนากัน โอเคครับมาทำการแสดงเฉพาะนักแสดงติดต่อรับไมค์ด้านหน้าเวทีครับมาครับทั้งที่เหลือเชิญนั่งครับ นะ อันนี้ก็พอ
เอาไม้หนีเลย
เอาเลยเลือกเอาตามอัธยาศัยสามอันหา พักกันไปกันมาแต่